Oh My Dish.
ถ้าให้พูดถึงวัตถุดิบที่คนทั่วโลกนิยม รวมถึงเชฟอย่างผมก็ชอบเหมือนกัน คงจะหนีไม่พ้นปลาแซลมอนนี่แหละครับ เพราะว่านอกจากอร่อยแล้วยังเต็มไปด้วยประโยชน์ ที่สำคัญยังสามารถนำไปปรุงอาหารได้หลายประเภท วันนี้คุณผู้ชมคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมครับ ถ้าผมจะขอนำแซลมอนของโปรดมาสร้างสรรค์เป็นจานพิเศษ ให้คุณผู้ชมได้ทำตามกันง่ายๆในครัว OMD ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูแซลมอน rillettes กันนะครับ rillettes ในภาษาฝรั่งเศสก็จะเป็น appetizer ในอาหารฝรั่งเศสนะครับ ก็จะคล้ายๆกับปาเต้สามารถทานกับขนมปัง ทานคู่กับชีส ทานคู่กับไวน์ได้ เดี๋ยวนี้เราไปดูกันนะครับว่านอกจากแซลมอนที่เป็นพระเอกแล้วจะมีวัตถุดิบอื่นอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มต้นด้วยที่ตัวบาเก็ตเลยนะครับ เราจะสไลด์เป็นชิ้นหนาประมาณ1เซนครับ เพื่อทานคู่กับตัว rillette ของเราครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะจัดเรียงในถาดครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำมันมะกอกนะครับ แล้วก็เกลือครับ นำเข้าเตาอบที่ไฟ 160 องศา 10 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวแซลมอนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมจะสไลด์เลมอนเป็นแผ่นบางๆครับ เดี๋ยวผมก็จะเรียงเลมอนไปในหม้อของเรานะครับ เพื่อเป็นเหมือนกับฉนวนความร้อนด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้แซลมอนกับไฟโดนกันโดยตรง แล้วก็ยังช่วยเพิ่มรสชาติและกลิ่นหอมในแซลมอนด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูที่ตัวพระเอกของเรานะครับ แซลมอนครับ เดี๋ยวเราจะเอาหนังออกก่อนนะครับ ใส่แซลมอนลงไปแล้วเราก็จะโรยด้วยเกลือนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะกอกครับของลาเอสปาโนล่านะครับ เป็นน้ำมันมะกอกที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของประเทศสเปนเลยนะครับ น้ำมันมะกอกก็เหมาะสำหรับการทำอาหารฝรั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหมักทำน้ำสลัดหรือว่าจะทอดก็ได้ครับ แต่เราต้องเลือกให้ถูกประเภทนะครับ ว่าจะใช้น้ำมันมะกอกประเภทไหนครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตั้งไฟเบานะครับ เราจะ slow cook เขาแบบนี้เป็นเวลาประมาณ 15 นาทีครับ ระหว่างเรารอแซลมอนนะครับ เราก็จะมาเตรียม herb ของเราครับ ก็จะมีตัวผักชีลาวนะครับ มี chervil มี chive แล้วก็มี tarragon ครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยครับ เราเลือกใช้สมุนไพรที่มีกลิ่นค่อนข้างฉุนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้กลบกลิ่นของแซลมอนสำหรับใครที่ไม่สามารถหาซื้อ chervil กับ tarragon ได้ก็ใช้เพียงแค่ต้นหอม chive หรือว่าผักชีลาว dill ได้นะครับ ตอนนี้พวก herb เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างเรารอแซลมอนนะครับ เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมของ crème fraîche ครับ เขาจะทำมาจากวิปปิ้งครีมผสมกับโยเกิร์ตไม่ก็ buttermilk ครับ ทิ้งไว้ข้ามคืนในอุณหภูมิห้องนะครับ จุลินทรีย์ใน buttermilk หรือโยเกิร์ตเนี่ยครับ ก็จะทำให้ตัววิปปิ้งครีมของเราข้นขึ้นครับ ครับ ผมก็ใช้ครีม President นะครับ ประมาณ 500 มิลนะครับ อันนี้ผมมี buttermilk นะครับ ใส่ไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ คนให้เข้ากัน จากนี้เราก็ทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงนะครับ ในอุณหภูมิห้องเราเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็เป็นอันที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ก็จะเซตตัวดีเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาดูที่แซลมอนอีกรอบครับ ผมก็จะออกจากน้ำมันนะครับ จะเห็นว่าเนื้อในแซลมอนเรายังนุ่มๆอยู่เลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปในชามผสมครับ ตามด้วย crème fraîche ของเรานะครับ แล้วก็ Real Mayonnaise ของ Imperial ครับ 0% คอเลสเตอรอลครับ เราก็ใส่สมุนไพรที่เราสับไว้นะครับ tarragon ครับ ตามด้วย chervil ครับ chive หรือว่าต้นหอมครับ แล้วก็ผักชีลาวครับ สุดท้ายตามด้วยหอมแดงครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ผิวมะนาวลงไปครับ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยครับ หลังจากเราปรุงด้วยน้ำมะนาวแล้วก็เกลือพริกไทยนะครับ จริงๆก็สามารถเสิร์ฟได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติอยากเก็บได้นานๆก็เก็บในภาชนะที่มิดชิดครับ เสร็จแล้วครับกับเมนู Salmon Rillettes Appetizer สไตล์ฝรั่งเศส จานพิเศษของผมครับ ทำง่ายหน้าตาดีจนต้องร้อง Oh my dish เลยใช่ไหมล่ะครับ สำหรับใครที่จดสูตรไม่ทันนะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ Facebook KCG Corporation ส่วนใครที่ทำแล้วก็อย่าลืมแชร์ แล้วก็ติด #KCGOMD มาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
Oh My Dish.
ถ้าคุณอยากทำอาหารฝรั่งแบบมืออาชีพได้ง่ายๆที่บ้าน ก็เพียงแค่กด subscribe YouTube ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะมีผมไปเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวให้ที่บ้าน ส่วนวัตถุดิบก็ไม่ต้องไปหาซื้อให้ยุ่งยากที่ไหนนะครับ เพียงแค่คลิกไปที่ kcghouse.com Shopping ออนไลน์ได้เลยครับ แล้วมาสนุกกับการทำอาหารด้วยกันนะครับ เพราะผมเชื่อว่ามากกว่ารสชาติ คือประสบการณ์ที่คุณสามารถสร้างเองได้ครับ